เห็นปะว่าเป็นงูที่เดินสามตัวตรงๆเล่นกัน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
หักเล่นมาเข้ามาซากันเหมือนบ้านมันมา
สวัสดีท่านผู้ชมเอฟ
อ๋อจะพูดแสบ
ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะโอ๊ยลง มื้อนี้เนาะค่ะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมทั้งมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมกะสิได้พาท่านผู้ชมมาตามต่อเนาะค่ะ มาตามต่อคนฝันแม่นคนดวงดีดวงเฮงเนาะค่ะ แม่ก้านคนฝันแม่นเนาะค่ะ คือเราฝันเคิงหลับเคิงตื่นคือจั่ง ละว่ามีคนมากระซิบบอกอยู่ข้างหูเนาะค่ะ งวดที่แล้วได้ตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ศูนย์หกสาม งวดนี้จังพาท่านผู้ชมมาตามต่อเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปตามความฝัน ฝันแม่นอีหลียายแม่ก้านยาการนี่ ซึ่ง ได้มาเรื่อยๆฝันตรงๆ ให้ว่าฝันกับแม่นเครื่องรับเครื่องตื่นกับแม่น เพิ่นว่าคือจังคนมากระซิบบอกอยู่ข้างหูล่ะค่ะงวดที่แล้ว ศูนย์หกสาม ซึ่ง ได้ค่ะท่านผู้ชม ศูนย์หกสาม ได้เต็มๆซ้ำบ่หนำบอกพี่บอกน้องคนอ้อมแอมข้างบ้าน ถืกเบิดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ เดี๋ยว ไปตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า แม่ก้านคนฝันแม่นนี่ เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะสิมีคนมากระซิบบอกข้างหูเพิ่นบ่ ว่าตัวใดเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะอย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ป้าต๋อยคนมีเซ้นมาวินชาแนลหนุ่มอามคนเดิม นำในเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมมานำกัน
เด็กนี่ของคน
หนุ่มอามคนเดิมนั่นมา
หรือเพิ่นสิได้ตัวใดคือเพิ่น
หนุ่มอามกำลังเปิดกล่องอยู่เนาะค่ะเนาะ
เราเราต้องมาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนอะว่าเพิ่นจะได้ตัวไหนแบบไหนยังไงกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ
ให้รับชมหรือเป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ
บ้านเลขที่เนี่ย บ้านเลขที่นะคะบ้านเลขที่แม่ก้าน
เดี๋ยวมาตามต่อกับคุณป้า
แม่ก้านคนฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมนะ บ้านเลขที่เพิ่น
ว่า ฟังหรือไม่ หรือว่ามีคนมากระซิบไป
สองหกหนึ่งหมู่เจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมนะ
มาดูพร้อมกันว่าจะมีไหนยังไงหรือจะเอาตัวเป็นที่ชอบแบบไหน ลองมา
ประมาณนั้นเนาะค่ะเดี๋ยวไปเนาะค่ะเดี๋ยวเข้าไปในบ้านเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะแดดอย่างแห้งเลย
สวัสดีครับนี่นะครับยายการแล้วอยู่กับกับหลานหน่อยสองคน
มาวินสวัสดีครับ
ครับ
ที่
เพราะว่า
อ๋อมามานั่งมานั่งมานั่ง
ลูกเต้ากับบ่อยู่ไปหาอยากหากินอยู่กรุงเทพพุ่นละ
อ่าหาอยากหากิน
ลูกอยู่ลูกบ่อยู่แต่ว่าเต่าแล้วอยู่
เต้าอยู่
อยู่อยู่กับ
เออ
เต่า
เออเอาเอา
อืม
คนดวงเฮงคนดวงดีเนาะ
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับท่านผู้ชม
ดวงให้ดีแล้วติดสามตัว
เอา
โอ้ยบ่แม่นคนบ่ถือง่ายเด้บ่แม่น
หลายเดือนแล้ว
แต่เล่ายังว่าเราสิถืออีกอยู่เด้นี่
แล้วก็บ่แม่นถืองวดเดียวเนาะ
ถืออยู่ขั้นมือไหม
นั่น
น่ะ
ขั้นกลางมือเลยขั้นสองมือ
อ๋อ
เห็นบ่งวดที่แล้วไปบอกคน
เลย
แล้ว
ว่าตาสิถือเลขก็ถืออีหลี
เป็นเป็นหูที่ถืออยู่มั้ย เป็นเป็นได
เป็นหก มันขั้นขั้นมือขั้นมือ
คันมือ
อืม
ขั้นใจกลาง
โอ
มีลุ้นค่ะท่านผู้ชม
คือใดมือ้โลก
คืองวดงวดที่แล้วมีไงสวย
นะครับ
ที่อามก็ได้ทายบ่
เอออามอามได้ทายมีสวยอยู่
เราว่า โอ้ยมีอาการเรามาบอกว่าเราสิถือเลขแล้วเว้า
ถืออีหลีนึกว่าว่าเรา
เว้า
เออ
บ่เล่น
ถืออีหลีนึกว่าเราเว้าเล่นพะนะ
ถืออีหลี
อืม อ่ะ นึกว่าเราบ่เล่นปฏิ
ถืออีหลีถือถือสามโตซั่นละ
นะครับเดี๋ยวมาฟังกัน นะครับ
ขออนุญาต ไม่ครับ
โอ้มันยังสวยจังบอกคักเนาะ
แม่นมีสวยนั่น
บอกคักแล้วก็หูเนาะก็เห็นเห็นนั่นเนาะ
อืม
อัน
เออ
โง่ว่าจังสี่ได้ไม่สวยแต่ว่าเฮาบ่เว้าเสียงดังบ่
อืม
อืม
ด่าลูกด่าเต้า
อืม
อืม
เทวดาเพิ่นก็นิยม
อืม
เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้ปู่ตาเอ้ยอยู่นี่ลูกหลานก็บ่มีเงินก็กางเกงก็ขาดบ่มีเงินซื้อ
นี่เว้น
เออ
กางเกง
ไม่
โอ้กาว่าขอซื้อซื้ออยู่หม้องนี้บ่ที่เพิ่นเคยขอบ่
คออยู่
โอ้
อัน
เอาขอได้อีหลีได้ล่ะ
สิเว้าให้ฟัง
อ่ะ
ก็บ่ว่าสิได้มาอยู่นี่ดอก
เออ
อันควายตั้งเจ็ดโตเนาะย่านพ่อแม่ด่ามันเสียควายเสีย
อืมอืม
บัดมากินม่อนแม่ยายค่ำอยู่นี่
อืม
บัดนี้มาพอที่หม่องนี้ล่ะโอ้ยให้กูซื่อๆกูก็บ่มาอยู่เด้อปะนะวินแต่มันถืกโตตามันคักซะเด้อ
อืม
อืม
ได้มาอยู่เลย
ได้มาอยู่เลย
มาอยู่ที่นี่ หม้องนี้เนาะตอนนั้นตอน
มันเป็นตาย้านคือหยัง
ให้อามตอนตอนนั้นยังได้ยินแว่วๆเด้ว่า
ฮะ
มีมี
สร้างอืมสร้างเป็นตัวตัว
ผี ที่อยู่เรือนหลังนี้
อืม
อืม
ที่ที่ที่ตอนนั้นอาการแทบสิอยู่บ่ได้เลยเด้
อืม เดี๋ยวจะอยู่บ่ได้
อืม
ที่ยายการแทบสิอยู่บ่ได้เลยอาม
อืม
ลูกก็เป็นดู
เออ
อืม
ลูกอีเขียวจะว่าได้ไปหาหมอทำไปปัว
อืม
อืม
เบิดเงินบ่หน่อย
เออ
ครับ
ที่นี่เพิ่นเพิ่นได้มาเฮ็ดมาแก้ได้มาปลงมาไหว้มาขอขมาโน่นนี่นั่น
อืม
ก็จังได้อยู่เย็นเป็นสุขมาก็
อืม
มามาขอเพิ่นอยู่
จัง ได้โชคได้ลาภมา
อืม
เออ
มาขอเพิ่นอยู่
เออมาขออยู่มาขอ
อืม
อืม
กินขี้กินเหยี่ยวมาเป็นลูกเป็นหลานลูกในบ้านหวาน
อืม
แสดงว่าอาวินสถานที่หมองนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็สุดยอดตัวนี้
ในสวน แม่นสุดยอดเลย
บ่ธรรมดาเด้
เป็นเป็นบริเวณของปู่ขาม
ดีแฮงเด้หม้องนี้
เพราะว่าเห็นเห็นยายการเป็นจมปากจมข้าวเสน่ห์ก็ถือแต่เลขแหม
เออ
หมองนี้มันบ่
เอ้า
แม่น
ธรรมดาเด้
ปู่ขามนี่บ่ธรรมดา นี่ บริเวณของเราเด้นี่โน่นนี่
โอ้ยเว้าแล้วขนลุกเด้อครับท่านผู้ชม
เอ้ยนี่อามคนลุกเลย
แม่นอยู่ขนลุกอยู่
นะครับแต่มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเป็นหูปที่ถือเลขแน่นอน
เออ
แม่นเพิ่นว่าเป็นคัน
คันคันมือบ่
คันมือ
เออคันมือคันใจมือจั่งซี้
เป็นหูปเป็นคันมือ
เออ
อืมคันมือนี่มันสิได้เงินได้แม่กัน
ได้เงินแม่นอยู่
นะครับ เอ็น เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเออไอ้นุ่มอามกับทางปรับต่อยทางมาวิ่งเนี่ยให้มาตามแม่การให้แน่
อืม
แม่น
ปฏิอยากสิฮู้ว่าเลขกระซิบเพิ่นจังไดตัวได้ยินครับแม่การบอกว่าแล้วมีมาแล้วเรื่องกระซิบนี่
อา อืม
นะครับเดี๋ยวจังเว้ากัน
เอ้า แสดงว่ามีลุ้นตัวนี่มาโค้งโค้งสุดท้ายเด้นี่
กันนี่ล่ะ
ไอ้รุ่นโค้งโค้งสุดท้าย
โอ้ยพอดีเลยเป
โอ้
เด้
เชเลย
ยโค้งสุดท้ายเลย
เป๊ะเลย
เอ้าพอคงสุดท้ายเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นอันนี้เอียงก็ขั้นมือ
คันมือ
เออ
เป็นหูที่ถือเลขแล้วยังบอกอยู่
คันมือ
เออ
เด็กซึ่งมันตรงกับมันยี่สวยที่เว้ามื้อนั้นไหม
อาม เพิ่นมั่นใจจนเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่มาสองใบ
มันตัวตัวนี้นะที่ว่า
แม่น
แม่น
กระซิบมันวะโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยมีหลักฐานในเบื้องพร้อมนะครับผมนะ
แม่น อืม
แต่
แล้วเรา
อ่า
ว่าซื้อลอตเตอรี่มาเพิ่นบ่บอกเด้เพิ่นว่าให้เบิ่งเอา
แล้วอีก เออแล้วอีกอีกอีกตัวหนึ่งเพิ่นไปหาบ่ได้เพิ่นได้เฉพาะคู่นี้
ให้เบิ่งเอา โอ้
เพราะว่าเอาจังใดเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้แม่การเพิ่นเว้าดีกว่า
นะครับ เดี๋ยวให้ว่าฟังที่ไปที่มาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ
เออ เออให้เพิ่นเว้าดีกว่า
มาฟังแม่ก้านพูดให้ฟังนะครับผมเนาะอ่ะ
แล้วก็ขอเบิ่งลอตเตอรี่นำหนะครับ
มาวินกับพ่อมาวินเนาะอ๋อยัน
เออ โอ๊ย
ยันยันเขาสิไปก่อนบ่หรือไม่ไม่ขายลอตเตอรี่
แม่น แม่น
แม่ค้าลอตเตอรี่
ย้าน ย้านมันบ่มีนะย้านอ่านก่อน
อืม
เอาแม่การก็เว้าไปเลยเนาะครับเว้าไปเลยเว้าใน
ครับ
ว่าเออว่าสิ
ส่วนที่ที่เพิ่นเพิ่นมากระซิบ
ว่าสิไปเอาหกแปดหกน่ะ
อ่า
อืม
บัดนี้บัดไปได้หนึ่งหกแปดบ่
หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
เพิ่นใจใจแม่การว่าสิไปเอาหกแปด
สอง
หกแปดหก
อ๋อ
สี่สองสี่ใช่ไหมสี่สองสี่หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก สี่สองสี่หนึ่งแปดหกนะครับ
อืมนี่ครับทั้งสองใบเล่นบอลแบบนี้ป่ะ
ทั้งสองใบแต่คู่หนึ่ง
จองใหม่
นะครับอ๋อ
เป็นเป็นอันเดียวกันเลขเดียวกัน
สี่สองสี่หนึ่งแปดหกนะครับเลขแม่การนะครับนี่ละ
ป๊าดหาเที่ยออกรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมลูกลืมหลานเด้อนี่
โอ้มาลืมหรอกเพิ่นว่า
สิปิดกุญแจไว้พุ่นละบัดนี้เจ้าของก็สินั่งเฝ้าอยู่พี้ละ
คือเพิ่นว่าสิสิปิดเฮียนเลี้ยงเลย
อืม อ่าคือสิว่าจังซั่นคิดที่เรียก
เอาเอากับปิดกินแต่กับลูกกับหลานผู้อื่นเขาบ่ได้
อ๋อ เขาบ่ได้ครับเดี๋ยวฟังแม่การบอกที่ไปที่มา
อ่ะโอเคนะ
อ่ะ
อืม
ครับท่านผู้ชมเว้าโน้ฮอร์โมนกันไปกลางแล้วก็ให้แม่การเว้าเรียงเพิ่นมากระซิบกระซิบตะเหิงที่ที่แม่การ
อืม ก็
แม่น
เว้าให้ผมฟังก่อนก่อนก่อนสิได้อันนี้
ก็เออ อืม
เดี๋ยวแม่การบอกเลยครับ
อืม
ก็กระซิบหลังงูเลขออกนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าหกแปดหก
อืม
บัดนี้ก็ไปหาลอตเตอรี่บ่มีก็เลยได้หนึ่งแปดหกมา
อืม
หกแปดหก
เอาคือคือว่าอั่นตอนผมนั่งเว้ากันเนี่ยคือได้ยินว่าอั่นเพิ่นมากระซิบว่าอิหยังอั่น
สามศูนย์นำสาม
สามศูนย์นำบ่
สามศูนย์
ศูนย์นำ
เออ
อืม
ซั่นเด้ลืม
อืม
อืมนะครับ
เพิ่นมันเป็นจังไดตอนตอนเพิ่นมานี่
เพิ่นมา
อาการเป็นจังได
เพิ่นบ่เป็นจั่งใดก็นอนอยู่เนาะบัดนี้เพิ่นสิมาซิมใส่หูแหม
เออ
ซิม อัน หก
ซิมซิมเดี๋ยวซิม
ซิมคือเฮาอัน
กระซิบ ซิมเค้ก็กระซิบกระซิบข้างหูนะครับ
คือคือเฮา กระซิบข้ามหู
อ่า
อันที่เฮาอันมันเห็นบ่เฮาไปไหว้อัน จตุคามรามอีหยังอันอยู่อัน
อืมไอ้เทพท่านใจยังจังซั่นบ่หรือว่าอันใด
บ่ อีหยังก็อัน ที่อัน
อืม
นครนายกแหมที่เขาอัน
บ่ไปซ้ำข้างหูเพิ่นนั่นบ่
เออซิมนั่นล่ะเขาเอิ้นไปซิมเบิ่งเออเขาเอิ้น
ไปซิมบ่
กระซิบกระซิบซิม
ซิมเด้ ซิมเขาเอิ้นซิม
เออคันคันแม่นแต่ผมเป็นเด็กน้อยเนาะผมก็สิว่าไปซ้ำไปซ้ำกัน
เออ
อืม
ไปเออเพิ่นสิมีรูปหนูรูปอีหยังดอกเฮาก็ไปซิมอยู่หูเพิ่น
อ๋อไปซิม
โอ้
ขอบ้านขอหยังเพิ่น
ครับ
เออเพิ่นก็ให้จั่งเด้
คล้ายๆว่าเป็นพรายกระซิบ
เป็นพายกระซิบเฮาไปซิม
อ๋อแล้วแล้วทีนี้ตอนเพิ่นมามาซิม มาซิมเนาะเพิ่นมากระซิบข้างหูนี่
ครับ
เป็นจังไดมัน
บัดนี้ซิมเออเพิ่นว่าเออเพิ่นก็ว่า
ตอนนอนหลับบ่คือจังได
สมมุติว่าเพิ่นว่าหกแปดหก สามศูนย์เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
อืม
บัดนี้ บัดแต่ว่าจั่งซี้เอ้าเพิ่นนะมันผู้ใดมาเว้าอยู่นี่ก็ตื่นก็ลุกขึ้นหาแล้วเว้ยเนาะ
อืม
ย่างหาว่าแม่นคนเว้าอยู่ข้างนอก
เออ
อืม
บัดนี้ก็อันก็มาอัน บ่เห็นแล้วก็เข้าไปนั่งคิดต่อบัดนี้ อ๋อเพิ่นมาบอกอีกต้นบ้านตัว
อืม เออ
เพิ่นมาบอกแต่ว่าบอกงวดนี้งวดหน้าจังสิออกเด้ออย่าไปลงทุนหลายเด้อ
เออ
อืม
เพิ่นเพิ่นสิอันนี้
บ่แม่นตื่นขึ้นตีสามไปนั่งท่าแม่ค้าลอตเตอรี่
อืม
ว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่
เออ
เอาเอาเอาวินแสดงว่าไอ
แม่ค้าว่าตื่น
อ่าแม่การนี่เพิ่นฝันที่มากกับสิบคือได้ยินว่าสามศูนย์กับหกแปดหกคนบ่
หกแปดหก
พอที่นี่ไปจัดลอตเตอรี่ได้มา หนึ่งหก
หนึ่ง
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
หก
มันบ่มีหกแปด
บ่มีหกแปด
โอ้มันบ่มีหกแปดหกท่านผู้ชม
อืม
คือคือมีมีเสียงกระซิบมาแล้วนะครับได้ยินว่าสามศูนย์กับหกแปดหก
ใช่
นะครับแต่ไปจับลอตเตอรี่ได้มาหนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก ครับ
นะครับโอ้ ถือว่าบ่แน่บ่เพิ่นอาจสิให้ตัวนี้มาเลยบ่หรือเฮาไปจับ ตั้งใจไปจับหกแปดหกมาได้หนึ่งแปดหกบ่แม่นได้ยังไง
เออ
อืม
อืม
ว่าว่าตาเดียวไปว่ามันหกแปดหกบัดเขาออกมามาเบิ่งอยู่เฮียนเอ้ามันคือเป็นหนึ่งแปดหกว่าซั่น
อืม
อืม
แม่น
บ่แม่นเขาหยิบรางวัลให้บ่
บ่แม่น เพิ่นก็หยิบให้ถูกแล้วเพราะว่าหกสองตัวมันก็อันเดียวกันมันก็เป็นหนึ่งนั่นล่ะรวมมันรวมกันเป็นหนึ่งนั่นล่ะเพราะมันสองตัวมันอันเดียวกันแหม
อืม
แม่นอยู่
มันก็เลยเฮ็ดไปจับให้เฮาไปจับหนึ่งแปดหกหรือเปล่า
เป็นเออเป็นเป็นเป็นตัวหนึ่งซะเนาะ
เออ
อืม
เป็นหกตัวหนึ่งซะ
นะครับคือล่าสุดนะครับแม่กันเพิ่นได้ยินเสียงกระซิบแล้วคือสามศูนย์กับหกแปดหกแต่ว่าไปจับลอตเตอรี่ได้มาหนึ่งแปดหก
หนึ่ง
ให้ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเออ
ถูกต้องครับ
กับเสียงกระซิบมาแล้วโอ้ทว่าขนลุกเลยนะอวินเนาะ
ครับ คนลูกแล้วฟังฟังเราเว้ากับไอ้ตอนนั่งนั่งคุยกันเล่นอยู่หั่นเนาะเขามาเพราะว่าเพิ่นก็คุยกันกับ
อืม ครับ
อันเล่นอยู่กับหลานเพิ่น
อืม
ทีนี้หลานตัวเล็กๆ เขากล้องบ่ได้เนาะน้องบาม
อืม
เออเขากล้องบ่ได้ก็เลยเอิ้นแม่การเพิ่นมาพี่
แม่นอยู่ ร่วมมันมันใจงวดนี้ ปังแน่นอนแม่การเพราะว่าไม่งั้นถามเพิ่นหันอยู่จะมีงานพัน
เออ
เขาอีกแน่ก็ว่าเลขเขาอีกแน่ปฏิลืมตั้งกล้องบอกเพิ่นเบิ่งหันตั้งกล้องถ่ายเพิ่นมา
อืม เออ นี่สวย
เขาอีกแน่เออเจ้า
เนี่ย
เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
ยางผ่านไหนเบิ่งหัน
อืม
อันอันเพิ่นว่าเพิ่นสิถูกเลขอีกเดะงวดนี้
งวดนี้ยังใช้แม่การได้ถือเลขอีกบ่ไม่บ่ถือได้เลยขั้นมือ
แต่ว่า คันมือ
ขั้นมือ
คันมือว่าซั่นลุกขึ้นข้างหม้อข้าวจั่งใดเอากูคือมาคันมือพะนะ
อืมเออ ขั้นมือโยมยากโยมยากเลย
ยุบยาบยุบยาบคันจะใจกลางเลย
เออ สิได้บายเงิน
สองมันสิได้บายเงินตัวว่าซั่น
อืม สิได้ใบเงินอีกแม่นว่าแม่สงสัยสามตัวตรงแน่นอน
แม่นสอง สามตัวตรง
งวดนี้แล้วอาวิน
แต่ว่าคันคัน
บ่แน่เด้อหกตัวตรงก็บ่แน่เด้อ
คันบ่ออกงวดนี้คืองวดหน้าแม่น
บ่แน่เนาะแม่เนาะ
อืม
บ่
สิบสิบสองล้านนี่นี่อาม
เนี่ย
บ่แน่เด้
อืม
ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม
ได้มาแล้วนะครับแม่ก้าน
อืม
ฝันว่า
สี่สอง
ไม่ได้ไม่ใช่ว่าฝันหรอกมีคนมากระซิบว่าบอกว่าสามศูนย์กับหกแปดหกแต่แม่ก้านไปจับได้
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดหกนะครับท่านผู้ชมอ่าขอบ่แน่เลขแบบนี้ขอบ่แน่
ทั้งหกตัวก็เป็น สี่ สอง สี่ หนึ่ง แปด หก
ครับผม
นะครับท่านผู้ชม
นะครับได้มาแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมไปดูว่ามีตรงกันไหมแต่ว่า ไปตรงกันหลายจุด หกแปดนี่ไปตรงกับพอใหญ่นา
อืม
เหล็ก
อืม
เออ
ผู้ทวดกับหกแปด
เออ
อันเลขวิทยุเพิ่นเนาะ
แต่ เมียนครับผม
อืมสองหกแปด
สองหกแปดสองแปดหก
อืม
อืม
ตรงกันหลายหม่องดิ
โอ้พญานาคไอ้ไอ้ที่เพิ่นฝันเห็นไอ้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด
โอ
เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็บอกศูนย์หกสามเหมือนกัน
้ เออ
ก็เจ้ากับเธอกันเมื่อบาน
แม่น
แต่ว่าเป็นบางที่บางคนก็ไม่สนใจคิดว่าเราบอกเพิ่นผ่านซื่อ
เออแนวนั้นเราก็คนจังซั่นเนาะเรา
อืม
แม่น
คือคนคน
แม่น แบบนั้นล่ะจะไม่เห็น
คนเมาเนาะเขา
เออเรา
เออ
ก็บ่อยากเชื่อ
เลาเลาบอกคนซุงวดแต่ว่าคนบ่ค่อยสนใจเลา
แต่ว่าเรา
คนบ่ค่อยสนใจ
เออ เราเป็นคนที่ ไอ้มักสมถะอยู่ผู้เดียวไปหาเฮ็ดสนูไหม
อืม
เฮ็ดสนู
เราเฮ็ดสนูดัง
อืม
วาว
ดีเด้เฮ็ดสนูติดติดว่าวท่านผู้ชม
อืม อืม
ว่าวที่เอ่อ
เราวิ่งกันอ่ะ
เราวิ่งกันน่ะแบบว่าวที่มัน
อืม
ยามลมน่ะ
เสียงสนูดังมันมันดังยังไงรู้ไหม
แม่นแม่น
ดื้อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงนี้มันคุ้นๆนะไม่รู้เสียงยังไงเนี่ยเออเออบ่ได้มีเป็นผู้ใดเป็นหยังนะเออ
บอบอบอถ้าเสียงสนูเสียง
นะครับ
เสียงส
สนู
บ่
นู
แต่แต่
แม่นก็
ประมาณหนึ่งหกหกเก้า
แต่ว่าเลขลาวไปตรงกับนกเว้าอยู่เดะ
หึ
อยู่ไสแม่ว่าฟัง
อัน หกหกเก้าสามหรือหกสามเก้าไหม
เออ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 
แม่นบ่ พ่อใหญ่นาดได้ตัวใดก็สามตัว
เพิ่นน่าได้มาสามอ่าเพิ่นว่าเพิ่น
สาม
สามเก้าห้า
เออนั่นล่ะ
ปู่ปู่ทวดไม่ไม่เขียนเลขเป็นตอนกลางคืน
อืมนั่นล่ะสามเก้าห้า
ฝันเออตอนกลางคืนฝันนั่นล่ะ
สามเก้าห้า
สามเก้าห้า
นกก็มาเว้าคือกัน
อืม
แม่นบ่
สามเออสามเก้าห้าสามเก้าห้าปะ
นกนกอยู่ไสแม่อันนี้ฝันบ่
นกนกนกมันบินมาหาจับน่ะมันมันมันฮ้อง
มันฮ้องแม่ได้ยินบ่
เออ
โอ
โอ้แสดงว่านกมันมาบ้อกตั่น
สามเก้าห้าสามเก้าห้า
อืม
เออ
อืม
อืม
เอามีได้อ่านจังสิ
เมียน
คนบ้านบ้านหนองดุมยายไทยน่ะ
อืม เออ
กาบินมามาจับปลายต้นยางติดเฮียนเล่า
มันสิฮ้องกากาเด้เนาะมันมันมันบ่ฮ้องกามัน
มันเออ อ่ามันห้อง ฮ้องเป็นตัวเลขมันบอกเป็นตัวเลข
อ่า
ตอนนั้นเราถือเลข
แปดห้า
แปดห้า
อืม
กามามาบอกกันนะ
อืม
มีหยังก่อน
แปดไม่ใช่ไทย
กา นี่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 กะกาคือกันบ่แม่นนกเด้กา
ไทย เออ
กา
มันน่าสิฮ้องกากาเด้แม่น
อืม
เออ
เออ
บ่
อ่า
ปกติกามันห้อง
บัดนี้มันมันฮ้องอีหยังห้าสามเก้าห้าสามเก้าพะนะ
สามเก้าห้าห้าสามเก้าเออ
เออสามเออสามเก้าห้าอันนะ
สามเก้าสามเก้า
อืม
มันตรงกับพญานาค
เออ
ล่าสุดเลย
อืม
พญานาคกับเบื้องหันกันกันแล้วกับพญาเขตเขายกเขตสองรถ
เออ
ทุกคนเขาบอกกันมาเด้
เออ
เราบอกศูนย์หกสามอีหลีก็ไปบอกกูก็เราก็ฟังซื้อไม่ได้ซื้อกับเราหรอก
อืม
แต่เห็นเห็นคนถือกับเราหลาย
อืม
ไปเขตหลวงสิแล้วก็บอกศูนย์หกสามศูนย์หกสามบอกกันทั่วบ้านทั่วเมือง
อืม
เดี๋ยวเราได้ไอ้เนี่ยนะเดี๋ยวศูนย์หกสามมาตัวเดียวไอ้หลวงปู่ทวดมาเขียนเหล็กให้ปฏิ
อืม
ศูนย์หกสามปฏิระวังสิล่ะ
เมื่อวันนี้ก็มาเขียนอีกเนาะ
แต่ว่า
งวดนี้มาเขียนเหล็กสามเก้าหา
สามเก้าห้าเนาะอืม
แม่น
บ่แน่เด้ค่ะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม
นะครับ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณ
ก็เป็นแนวทางนะครับ
แม่น
ในการรับชม
ก็นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการ
ทางช่องทางทีมงานก็หาแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
รับชมรับฟังสำหรับตัวเลขนะครับท่านผู้ชม
กับแม่การเนาะ
กับในการคน
ค่ะ
อืม
ฝันแม่นคนดวงเฮง
ถามแม่ถามเนี่ยลักษณะเวลาแม่ฝันหรือคนมากระซิบนี่เขาเป็นสิมาในในรูปแบบแบบจังไดเป็น
บ่มีโตมีตนเด้คือคนเว้าบ่เห็นโตเด้
บ่เห็นอ๋อ บ่เห็นโตเห็นตน
อืม
บ่เห็นโตเด้
คือเฮาเครื่องหลับเครื่องตื่นแบบแม่หรือจังได
บ่หลับสนิทเลย
หลับสนิทเลย
เออฝันก็บ่ฝันแต่ว่ามีเสียง
คล้ายๆเอาสิคล้ายๆที่จังผีอำบ่
จัง บ่
ตา
ผีอำบ่เป็นจั่งซั้น
บ่เป็นแบบนี้บ่
เออมันมาซ้ำอยู่หู
ได้ยินเว้าในหู
อืม
มาซ้ำอยู่หูว่าตัวนั้นตัวนี้เด้อจั่งซี้แหมบัดนี้
อืมอืม
อืม
เพิ่นก็ไป
อืม
ซั้นติเราก็ทำบุญใส่บาตรไปหาเพิ่น
ได้ ได้นึกถึงว่าสิมารูปแบบว่ามามาบอกว่าเอาตัวนี้เด้อจังซี่จังซี่บ่คือคือมาซ้ำเป็นตัวเลขเลย
บ่บ่ว่าซ้ำเป็นตัวเลขเลย
โอ้
อันศูนย์หกสามก็ไปเลยจั่งซี้แหม
อืม โอ้ศูนย์หกสามหกสามศูนย์ที่บอกกันงวดที่แล้วนะ
เออบอกแล้วก็ไปเลยจั่งซั้นบ่ได้มาลำไรแหม
อื ม ครับ
เว้าแล้วก็ไปเลยบัดจะว่าได้ลุกขึ้นปะโง่ไปเง่ว่าผู้ใดมาเว้ากันอยู่นี้
ตัวตัวจำตัวเลขไปเลยมาแม่
จำได้เลยแล้ว
ศูนย์หกสามงวดที่แล้ว
ศูนย์หกสาม
โอ้โหท่านผู้ชมนะครับเจ้างวดนี้กระซิบบอกไปเลย
อืม
มีทั้งสามศูนย์มีทั้งหกแปดหกกับกับกับลักษณะสิวนะแม่แบบนี้
จบ อ่า
อืมอืม
เลยมั้ย อืมนะครับท่านผู้ชมบ่แน่นะครับไพ่กระซิบบอกเพิ่นเนี่ยอาจจะได้ท่านผู้ชมเนี่ยมดหนี้มดสินเป็นน้ำเพิ่นก็ได้เด้
อืม
อีดีเด้อาวินของแบบนี้บ่แน่บ่นอนนะครับ
บ่บ่เป็นเป็นเป็นเสียงผู้ชายว่ะ
เป็นผู้ชายบ่
เป็นเสียงผู้ชาย
บัดที่นี่ข้อยอยากสิถามหมู่เจ้าเด้อท่านผู้ชมเด้อกระซิบงวดนี้ถ้างวดนี้บ่ออกแล้วจะลืมงวดหน้าเด้อ
อืม
ต้องตาม
มักสิเป็นแบบนั้นนะครับ
เออ
อืมมันสิตามต้อง
อ่า มันสิเป็นจังซั่น
อืม
อืม
นะครับงวดนี้ก็คือคือว่าไงฝันงวดนี้ได้อยู่
อืม
บางทีอาจสิเข้าอาจสิบ่เข้าแต่ว่าถ้าเป็นงวดหน้าเนี่ยเลขตัวนี้ต้องจำไว้ดี
อืม
อืม
ไปเข้างวดหน้าเต็มๆไม่ได้แบบนี้
อืม
อืม
เอาก็คือศูนย์หกสาม
แม่น
ตอนที่กระซิบ
กระซิบบอก
งวดนั้นเราซื้อบ่เป็นสามใบเลย
สามใบ
อืม
สามใบไปที่นี่
คันบอกได้แสนกว่า
ก็มาบอกกระซิบงวดนี้อีกมาล่ะ
มาได้เออมันเออมันขามมา
เออ
มันข้าม
อ่า
ขาม
แสดง
สุดยอด
มาเราก็มาได้ใบหนึ่ง
ว่าบอกวันที่สิบเจ็ดมกรา
อืม
อืม
มันบ่ออกมันมาออกวันที่หนึ่งกุมภา
แม่น
แม่
สุดยอด
บัดนี้วันนี้
แล้วก็มาตาม
เออ
มากมากกว่ากระซิบอีกเลย
อืม
แม่นก็เลยใครที่ยังว่าไพ่กระซิบนี่มาย้ำเพิ่นไหม
อืม
อืม
ย้ำเพิ่นศูนย์หกสามไม่เก่าไหมเ
ไม่อยู่
อืม
พิ่นก็ใส่ศูนย์หกสามตัวเดียวแล้วถึงอีหลีแล้วโอ้แน่นอนอีหลี
ถึกอีหลี
ครับ
นะครับ
อ่ะก็
อืม
ดวงถือว่าดวงอีหลีเดะนี่
ก็เป็นความเชื่อนะครับท่านผู้ชม
ดวงคัก
สามตัวนี่คนถืกสามตัวนี่
อืม
ๆมันมันหาแบบนี้บ่ได้ก็ไม่ใช่สวยไม่ยังมันยืนยันผู้ใดก็ยืนยัน
อืม ยังยอมเลยเนาะอืม
อืมยืนยัน
แล้วก็คิดว่าไม่ยังก็คิดว่าเราเว้าเล่นเนาะ
อืม
เราว่าเราข่อยก็มือทุกมือ
ก่อน ก่อนหวยออกเลาว่าเลาสิถูกเลขเดะ
เออ
อืม
อืม
แต่ว่าก่อนหวยออกมือนี่เป็นว่าเป็นขั้นมือ
เออเพิ่นคันมือ
อืม
นี่แหละคือปัญหา
อืม
เมื่อมันที่ได้จับเงินล้านมาแม่
อืม
เฮ้ยบ่แน่เด้สิบสองล้านเด้นาย
เดี๋ยว
เออสิบสองล้าน
เดี๋ยวนี้
เฮาเฮาปิดซอยบ่เรื่องใด
งาม
บิดบ่
ติดกัน
<laughs> บิดบ้าน
ปิดบ้านวะ
ถ้าถึงสิบสองล้านสิบ่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ นำกันซะบ่
อืมว่าเป็นของไผบ่
เอ้า ทวินอย่าให้มันมีประวัติศาสตร์ที่จังไอ้อ่าหวยสามสิบล้านนะบ่เอานะ
เออ เออ
อ่า
เอาเนาะครับอืม
แม่การ เบื้องด้านหลังดีห้ามาวินเป็นลงไปเขียนซื้อเพิ่นแล้ว
อืม
เออเออ เขียนซื้อว่าวินจะตาย
เออ
เออ
เด้
เออ
บ่เป็นหยังมีหลักฐานอยู่
นะครับ
เออมีหลัก
อืม
นี่แหละกล้องนี่ถ่ายเป็นหลักฐานอยู่
ฐาน
อันตอนศูนย์สามตอนมันออกเนาะ
อ่า
บัดนี้โทรไปหาลูกหลาหาซื้อลอตเตอรี่หกโตให้แม่แน่ปะนะ
อืม
จำได้ตั้งหกโตจังไดมาบอกคักอุบะไปบอกพี่บอกน้องสุกคน
ครับ อืม
อืม
อ่า
บัดนี้บ่ออกได้อามข้ามงวด
อืม
ถามว่าบ่ออกคือเก่า
ขางวด
ข้ามงวด
มาออกงวดถัดมา
บัดมาออกคือคือคืองวดหกสามเนี่ย
อ่า
ข้ามงวดเด้
ขางวดไป
ข้ามงวด
โอ้โหผู้ชมเลยตรงๆนี่สิอย่าลืมนะครับกับแม่การนะครับผมเนาะมีแหละผมมาตามต่อให้แล้วก็ทางทีมงานกับมาวินกับป้าต๋อยมา
เออ
ค่ะ
ตามต่อกับแม่การให้แล้วว่า งวดนี้เนี่ยเพิ่นค่อนข้างที่มั่นใจว่าเป็นขั้นมือเพิ่นก็จะสิได้จับเงินนี่แหละอ่า
ขั้นสองข้างคือสินับเงินคักเด้
ขั้นสองขา แม่นอยู่
<laughs> นับจนวิด
เอาวิน เบิ้งลอตเตอรี่นะห้าเป็นเสื่อมแต่พอมือนี้เอามาขั้นมือกันห้ามเขียนเสื่อมไปเลยไหม
<laughs>
บ่ล้างมือกินข้าวมื้อเช้า
เต
บ่มาก็เลยคัน
นะครับมาตามต่อให้แล้วนะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะครับกับแม่ก้านงวดวันที่ประจำวันที่สิบหกนะครับกุมภาพันธ์นี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมงวดนี้เพิ่นมีกระเสียกระสิบแล้วก็คือสามสิบกับหกแปดหกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาในชุดนี้เลยแต่ว่าไปจับเลขลอตเตอรี่ได้มาสองสี่สองกับหนึ่งแปดหกบ่แน่ได้อาจจะมีสองที่สองก็ได้อาจจะเป็นหนึ่งแปดหกก็ได้มันอยู่ในเลขจุดตัวนี้
มันในเลขจุดสุดเท่านี้
นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมสามเก้าห้าที่แม่การแสดงยิน
อืม
อืม
โอกาบอก
กาบอกเป็นว่าโอ
กาบอก
อืม
สามเก้าห้า
เค
โอเคครับ
นะครับ
แทนที่สิห้องกากาแต่แม่นบ่
อืม
เมียนกลายเป็น
กลายเป็น <laughs> สามเก้าห้าสามเก้าห้า
สามเก้าห้าสามเก้าห้าสามเก้าห้า
ปกติกามันบ่เว้าเดะกากามันสิร้องกากา
เออแมน
แม่น
อืม
บอส่วนใหญ่ก็ยินว่ากาอ้ออ้อออกจังสิไหมเขาได้ยินคำว่าออกกันมาล่ะ
เออ
อืม
เออ
อ้ออ้อจังสิอันนี้สามเก้าห้าสามเก้าห้าเลย
อืม
<laughs>
กากกามากใครๆก็มาจับอยู่หมดเลยไหมแถวๆเลยจับคนเฮาบ่
โอ้ยมันมันบินผ่านไหมมันบินพึบๆไปมันก็ฮ้อง
เป็นพาน ห้องเฮาได้ยิน
มันแทนที่มันสิฮ้องกากาไปตัวเนาะมันบินผ่านนี่
อ่า
อืม
อันอันนางอ้อยวานโอ้ยกาฮ้องจังซี่อันคนสิตายอีกเด้ปะนะมันว่า
อืม
อืม
บัดนี้บัดนี้มันก็ว่าสามเก้าห้าสามเก้าห้าหั่นล่ะ
โอ้
อืม
บ่แน่นะครับท่านผู้ชม
บ่แน่
เสียงกระซิบเสียงนั้นที่เพิ่นได้ยินก็อาจจะเป็นเสียงนี้ก็ได้นะครับบ่แน่นะครับของแบบนี้บ่แน่แต่เดี๋ยวนี้เป็นเป็นอีกามาห้องออกบอกเลขเลย
ถูกต้องครับ อืม
นะครับก็คือสรุปเลยนะคือเสียงพายกระซิบที่มากระซิบเพิ่นเนี่ยในในความฝันนี่คือสามศูนย์กับหกแปดหก
แปด
ถูกต้องครับ
แต่ไปจับลอตเตอรี่ได้มาสองสี่สองหนึ่งแปดหก
แม่น
แต่ว่าได้ยินเสียงอีกาห้องมามาห้องความเฮี้ยนว่าสามเก้าห้า
ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือสรุป
ก็สรุปประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้เลย
ก็
ประมาณนี้
ที่นี่นะครับท่านผู้ชมหนุ่มอาร์มปะต้อยเขาก็รบกวนเวลาของ
อ่า แมน
ในการมาโดนแล้วเนาะเพราะว่า
วิน
แม่น
เดี๋ยวมือเล็กออกเขาต้องมาทำมันบออกตัวนี้เดียวเขาต้องมาลอยขอไว้เฮียนเป็นคนเดี๋ยวมันจะปิดประตูหลัง
อืมเพิ่นสิเพิ่นสิปิดประตูเลี้ยง
เพิ่นจะปิดเฮียนแมนเขาเขาหลังบ้านเพิ่นเอา
เพิ่นสิปิดประตูเลี้ยง อืม
เขาหลังบ้านเพิ่นเอาขามหัวเอา
เออ
ที่จริงเนี่ยเพิ่นก็ไปจอบเบิ้งแน่ใส่แน่หัวว่ากูปิดประตูหลังแล้วแหละคือน้องที่หนึ่งเนี่ยมีมือเฮาอีเด้เออเป็นหลักฐาน
เออ เออ
เบิ่งแล้วก็สิเสี่ยงไว้บัดนี้ก็บ่บอกไผ
นะครับอืม
อ่ะ
ว่าเป็นยังหรอกแม่การมันเป็นผู้ใจดีถ้าเพิ่นถือสิบสองล้านเพิ่นก็ได้ปันให้ เอฟ ซี ผู้ละสองแสนสองแสน
อืม
แม่เหลือให้แม่การใส่จักสองสามพันก็ยังดีนะแม่ละ
เออ
แม่นแม่น
โอ๊ยเป็นคนบ่แพงปลูกหยังให้เขามาขอกินเบิด
เออ เออ อืม
บ่ได้ซื้อได้ขายดอกก็ให้
อืม
ปลูกผักปลูกนี่
เขาไป
แสดงว่างวดนี้เพิ่นก็ใส่เงินหมดแล้วถึง
ก็งามงาม
ไปไว้แล้ว
ได้มีไพ่มากระซิบบอกเพิ่นเพราะว่าสังเกตที่เพิ่นบอกงวดที่แล้วเนาะเพิ่นว่าไอ้ถ้าถ้าเงินสิหมดนี่จมปากจมคำแต่ที่มีมากระซิบ
เออ อืม
แสดงว่าอันนี้จมปากจมคำแล้ว
อืม
แม่นเงินเบิด
อ่าเงินหมดแล้ว
เงินเบิดแล้ว
เงินได้ได้เงินกับทั้งไปทำบุญนำ
แต่ว่าบอกไงถามว่าหมดนี่ผมก็สิขอนะให้หมดให้เพิ่นมากระซิบ
อืม
ให้มัน
มื้อนี้ไหมเอออันนี้มันมันเหมือนหมดก่อนเฮาแล้ว
เบิดก่อนแล้ว
โอ้ตั้งใจว่าสิมาขอเงินพร้อม
แม่นถ้าถ้าเพิ่นบอกว่าบ่มากระซิบมื้องวดนี้ดิก็สิแสดงว่าเจ้ายังใส่เงินบ่หมด
เออแสดงว่าเงิน
อืม
ข่อยก็สิขอเงินเจ้าให้มันหมด
ยังเบิด
อืม
เออจังให้มากระซิบอาวิน
เออแม่นค่ะ
นะครับอ่ะอาวินบอกกล่าวจังไดต่อ
อ่านะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับก็กสิไหลล่าไม่การและก็ละล่า เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซีทั่วโลกที่กำลังติดตามล่อชมอ่าล่อฟังว่าแม่การโค้งสุดท้ายเพิ่นใดตัวใดมีไพ่มีวิญญาณมากระซิบเพิ่นไปก็ตามนี่เนาะครับที่ได้เว้าได้ทายทำให้
ครับผม ครับ
เอฟ ซี ทางบ้านได้เบิ่งได้เห็นนำกันแล้ว
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางทีมงานทางช่องมาวินชาแนลนุมามคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนพ่อทองแหล่คนเดิมแล้วช่องน้องใหม่ต๊อกแต๊กชาแนลด้วยนะครับครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง
ต๊อกแต๊ก Channel นะครับ ครับ
คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจสมปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน
บ่ผิดบ่ผิดครับ
แบน อืมได้เงิน
นอนหลับก็ให้ได้เงินแสน
อืม
นอนตื่นก็ได้เงินล้านไปเลย
อืม
อ๋อเอาเงินล้าน
อ่าต้องเอาแบบนั้นตัว
เอาล้านไปเลย
เอาปานนั้นเลยบ่
เอ้าอีหลีเด้เพราะว่าเงินหมื่นแสนผมไม่เอาผมเอาเงินล้าน
เดี๋ยว เอาเอาเอาว่าวันจบ
เอาล้านเลย
เอาบ่
นอนนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนหมื่นมาให้สิบล้านอยู่ในเอ่อที่นอนเนาะอยู่หัวบอลสุขุสุขคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้
อ๋อ
อีพีนี้ก็ขอกล่าวครับว่า
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ผมโชคดีครับเฮงๆเรื่องผมกับ
ับทุกท่านทุกคนเฮงๆรวยๆครับผม
แม่การครับผมสวัสดีครับ
จ้า